สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ FC ที่เป็นกำลังใจให้ป้าเดือนตลอดมาเนาะ ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ให้กำลังใจกันตลอดมาทุกๆกดไลค์กดแชร์นั่นคือกำลังใจของป้าเดือนเนาะนะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนพี่น้องจ๋าที่มาเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนตลอดมาเนาะ แล้วก็มาฟังป้าเดือนเม้ามอยอยู่สู่คลิปไป ขอให้พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเลยนะคะ พี่น้องจ๋า คิดเงินก็ให้ได้เงิน คิดทองก็ให้ได้ทอง ไหลมาเทมานะคะ พี่น้องจ๋า คลิปนี้เนาะ ป้าเดือนก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับข่าวลือที่ออกมาอีกแล้วสำหรับกับคนลาวที่ทำกับคนไทยเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าจะกี่ครั้งกี่หนถึงมันจะผ่านพ้นไป แล้วก็ไม่รู้ว่ากี่ครั้งกี่คราที่จะต้องมีเข้ามาอีกกับคนลาวที่มาดูถูกดูแคลนหรือว่าเหยียดประเทศไทยเรา ทั้งๆที่ประเทศไทยเราก็ไม่ได้ทำอะไรให้กับเขาเลย ยังไม่เคยมีใครนะ ณ ตอนนี้ก็ยังไม่เคยมีใครว่าอาจจะว่าให้คนลาวทุกคนนะต่างยินดีต้อนรับที่ลาวเข้ามาในประเทศไทยหรือว่ามาทำงานในประเทศไทย ทุกคนไม่เคยขับไสไล่ส่งหรือว่าทุกคนไม่เคยพูดให้ได้ระแคะระคายใจอะไร ตอนที่ป้าเดือนพูดอยู่ตอนนี้นะว่ายังไม่มีเนาะนะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็ยิ่งหนักไปกว่านั้นเนาะก็เห็นคนลาวหลายคนออกมาว่าให้คนไทย แล้วก็ว่าเหยียดคนไทยมีแต่สลัมสกปรกหรือไม่หมิ่นสถาบันไทยเรานะคะ หนำซ้ำเรื่องเท่านี้มันก็ยังไม่พอเท่าไหร่ แต่ถ้ากับคนที่ถือศีลแล้วก็อยู่ในวัดจะต้องมาเหยียดคนลาวด้วยกันอีกเนี่ย ป้าเดือนรู้สึกเศร้าใจมากๆเลยนะคะ ป้าเดือนเห็นมาหลายคลิป ป้าเดือนที่จริงอ่ะป้าเดือนว่าจะไม่พูดนะเรื่องนี้ไม่เห็นมาหลายคนเขาพูดเนาะ ทีนี้ป้าเดือนก็เลยคิดว่ามันไม่ไหวเนาะ ขนาดเป็นพระเนี่ยเขายังเหยียบพี่น้องกันเอง พี่น้องชาวลาวกันเอง แล้วนับประสาอะไรกับคนลาวอื่นๆที่เขามาเหยียบมาหมิ่นหรือมาเหยียดประเทศไทยเรานะคะ ขนาดเป็นพระถือศีลอยู่ในวัดยังเล่นเฟซเล่นมือถือจนกระทั่งได้ออกมาโพสต์ว่าอยู่ประเทศไทยมาเป็นขี้ข้าประเทศไทย ถ้ามาค้าขายหรือมาทำกินก็คงจะดีกว่ามาเป็นขี้ข้ามาเป็นคนใช้มาเป็นคนรับใช้ประเทศไทยเราเนาะคะอันนี้เนี่ยเดี๋ยวป้าเดือนจะขอแบบว่าพูดเป็นสองภาษาเลยนะคะ เป็นภาษาลาวนำภาษาไทยนำเนาะพี่น้องจ๋า อันนี้เนี่ย Pa Duern ก็อยากจะเว้าว่า ยาคู ประเทศลาวเพิ่นเอิ้นยาคูเนาะ ประเทศไทยเพิ่นก็เอิ้นพระอาจารย์หรือว่าหลวงพ่อหลวงตาจั่งซี้เนาะ ยาคูเจ้าก็เป็นพระถือศีลเด้อ เจ้า ข้อยก็คิดว่าเจ้าน่ะอยู่วัดถือศีล แล้วก็ทำกิจของวัด แล้วเป็นหยังเจ้าจั่งมาเหยียดคนลาวในประเทศเจ้าได้หลายส่ำนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งน่ะ ข้อยเด้อผู้หนึ่ง ข้อยเนี่ยอีกผู้หนึ่ง ข้อยเป็นคนเข้าวัดถือศีล แล้วก็ไปฟังพระเทศน์อยู่ตลอดเวลา ข้อยก็คิดว่าคำพระเว้า คำพระเทศน์น่ะ ข้อยก็ซึ้งในคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือในคำสอนของพระพุทธศาสนาเนาะนะคะ ข้อยก็คิดว่าเจ้าก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เจ้าก็บวชเรียนมา ก็คือสิได้หลายภาษาอยู่ดอกเนาะ เจ้าจั่งได้ <coughs> ฮู้หลาย แล้วก็มาเว้าหลายให้กับคนลาวนำกันคือนั่น เจ้าลองคิดเบิ่งหนา ยาคู ถ้าเกิดว่าคนอื่นเนี่ย เขาเหยียบกันเอง เขาเหยียดกันเอง หรือเขาดูถูก เหยียบย่ำกันเองเนี่ย มันก็ยังว่าเขาบ่ได้อยู่ในศีลในธรรม แต่อย่างเป็นยาคูเนี่ย เป็นพระอยู่ในศีลอยู่ในธรรม แล้วเจ้าออกมาเหยียบคนไทย คนลาวที่มาทำงานในเมืองไทยกันเอง นั่นคือพี่น้องร่วมชาติของพวกเจ้าเนาะ ของพวกยาคู เอาเป็นว่าพวกกันแล้วกันเนาะนะคะ แล้วเป็นหยังจั่งคิดกับเพิ่นจั่งซั้น จั่งไปเหยียบเพิ่นจั่งซั้น ว่ามาเมืองไทยมาเป็นทาสคนไทย มาเป็นคนรับใช้คนไทย มันบ่แม่นเด้อ เจ้า ข้อยคิดว่าเจ้าเข้าใจอิหยังผิดไปแล้วล่ะ คิดว่าเนาะนะคะ คนที่เขามาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยเนี่ย เขาเอาแรงงานมาแลกกับเงินเนาะค่ะ เขาบ่ได้มาเป็นคนใช้ เขาบ่ได้มาเป็นขี้ข้าคนไทย ลองคิดกลับกันเบิ่งดู คันว่าคนลาว หรือว่าคนประเทศอื่นๆ เนี่ย เขามาแล้วเขาบ่เฮ็ดงานน่ะ เขาสิได้เงินได้ทองกลับไปบ่ แล้วอีกอย่างหนึ่ง คันเจ้าเว้าจั่งซี้เนี่ย ว่ามาเป็นทาสคนไทย มาเป็นขี้ข้าคนไทยเนี่ย แรงงานชาติอื่นๆ ที่เขาเข้ามาในไทย เขาก็เป็นทาสคนไทยเบิดติล่ะซั้นนะ แล้วเป็นหยังบ่คิดกลับกันว่า ยาคูเป็นพระ ยาคูบ่ได้เฮ็ดงานอิหยัง เจ้านั่งอยู่แต่วัด แทนที่เจ้าสิศึกษาตำราเรียนทางพุทธศาสนาเนาะ แต่เจ้ากลับมานั่งเล่นเฟซ โพสต์ว่าให้ลาวนำกัน โพสต์ว่าให้คนนั้นคนนี้อยู่จั่งซี้เนาะ ไอ้คำเว้าที่เจ้าโพสต์ลงมาน่ะนะ เนี่ย แบบนี้เนี่ย มันบ่ควรเลย มันบ่ควรเด้อจ้ะ ยาคูจ๋า มันบ่ควรเลยว่าเจ้าสิเฮ็ดได้จั่งซี้ แล้วเจ้าลองคิดเบิ่งนะว่า เจ้าไปบิณฑบาตทุกมื้อเนี่ย ข้าวที่เขาใส่บาตรให้เจ้านั่นน่ะ บางคนน่ะ เงินส่วนหนึ่งเขาก็ได้ไปจากเมืองไทย เงินที่เขาเฮ็ดงาน หาเงิน แล้วก็เอากลับไปบ้านให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องเขาอยู่กิน แล้วเขาก็ได้เจียดเงินส่วนนั้นน่ะ เอาไปซื้อกับข้าว ซื้อข้าวไปใส่บาตรให้เจ้า แม่นบ่ล่ะ แล้วนั่นก็คือเงินของคนไทยที่เขาได้มาจากประเทศไทย แต่เจ้าก็บ่น่าไปเหยียดเขาจั่งซั้น มันเป็นการลบหลู่เจ้าของเอง การที่เฮาเป็นพระแล้วเฮาเว้าจั่งซั้นน่ะ เฮาสิไปสอนชาวบ้านเขาได้จั่งใด เฮาสิไปเว้าจั่งใดว่า ให้โยมเฮ็ดจั่งซั้นเด้อ ให้โยมเฮ็ดจั่งซี้เด้อ แล้วถ้าเกิดพระออกมาเว้าจั่งซี้นะ ญาติโยมสิใดเขาสิไปเชื่อเจ้าอีก บ่มีดอก แล้วอีกอย่างหนึ่งอะ หลายๆ คนน่ะ ในเมื่อว่าอยู่บ้านเจ้าของเองเนี่ย ทำมาหากินแล้วบ่ดีขึ้น ก็ต้องไปหาที่อื่น สมมุติว่าคันน้ำบ่อนี่มันเบิดแล้ว มันบ่มีน้ำสิกิน เจ้าก็ต้องไปหาน้ำบ่ออื่นกิน แม่นบ่ล่ะ เจ้านั่งอยู่วัดน่ะ มีคนเอาไปให้ มีคนเอาไปหา เจ้าบ่ต้องออกไปไสเลย เจ้าบ่ได้เฮ็ดงาน แค่เจ้าเฮ็ดกิจวัตรประจำวันของสงฆ์เท่านั้น เจ้าก็ยังมีเวลามาโพสต์ว่าให้ผู้อื่นอยู่ติ อันนี้มันบ่ควรเลยเด้อ ข้อยบ่อยากสิเว้าเด้อ แต่ข้อยก็อดบ่ได้ เพราะว่าข้อยก็เป็นอีกผู้หนึ่งล่ะ เฒ่าปานนี้แล้วข้อยก็เข้าวัดเข้าวาเนาะ ข้อยก็ไปจำศีล แล้วข้อยก็ได้ศึกษาทางธรรมะหลายเติบอยู่ บ่น้อยก็หลาย ก็ว่าเถอะ เอา ข้อยก็ฟังพระเทศน์มาก็หลาย แต่ข้อยก็ยังบ่เคยเห็นพระองค์ใดที่มาโพสต์ว่าให้ญาติโยมเจ้าของเอง คือยังยาคูเด้อ คือยังบ่เห็น ณ ตอนนี้ยังไม่เห็นนะคะ ณ ตอนนี้ยังไม่เห็น ลองคิดกลับกันเบิ่งว่า คันว่าเจ้าเนี่ย ไปออกไปบิณฑบาตสายนี่นะ บ่มีไผใส่บาตรเจ้าน่ะ กลับมา ยาคูสิเอาหยังกิน ยาคูสิเฮ็ดจั่งใด เขานั่งอยู่หม่องเฮ็ดงาน เขาบ่ได้มีเวลามานั่งกดโทรศัพท์ดูอย่างพระครูเด้อ ยาคูเด้อ ยาคูเจ้าคิดใหม่ซะเด้อว่า การที่ไปเว้าให้พี่น้องเฮาเองน่ะ การที่ไปเว้าให้คนในเชื้อชาติของเฮาเองเนี่ย มันบ่แม่นกิจของสงฆ์เด้อ ยาคูจ๋า มันบ่แม่นกิจของสงฆ์ แล้วลองคิดกลับเบิ่งว่า คนลาวอะนะ จักกี่คนที่เห็นมาเนี่ย สองสามคนเด้อค่ะ สามสาวลาวเด้อค่ะ สามสาวลาวที่ออกมาว่าให้คนไทย คนหนึ่งก็ดูหมิ่นผู้ชายไทยที่ไม่ทำงานเกียจคร้าน แล้วก็ไม่สู้งาน เงินเดือนน้อย นั่นคืออีกหนึ่งสาวลาว สาวลาวที่สองที่ออกมาเหยียดเมืองไทยก็คือหมิ่นสถาบันนะคะ สาวลาวที่สามออกมาก็มาว่าเหยียดประเทศไทย ว่าประเทศไทยสกปรก ข้อยอยากถามเจ้าอีกคนหนึ่งว่าเจ้าก็เป็นคนที่สี่ที่ข้อยเห็นมาเนี่ย ว่า คิดจั่งใดกันคนลาว คิดจั่งใดกับประเทศไทย เป็นหยังจั่งมีแต่คนจั่งซี้ออกมา เป็นหยังจั่งมีแต่คำเว้าแบบนี้ออกมาให้กับคนไทย นึกอิหยังกันอยู่ คิดอิหยังกันอยู่ แม้กระทั่งพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า ก็ยังมาเหยียบย่ำคนลาวนำกันในประเทศไทยที่เขาเฮ็ดงานอยู่ในเมืองไทย ยังบ่คิดกลับกันได้ว่า คันว่าเขาอยู่ เขากะบ่มีข้าวสิกรอกหม้อ เว้าง่ายๆ ซะ แม่นบ่ล่ะ แล้วถ้าเกิดเขาไปแล้วมันเป็นทางรอดอีกหนึ่งทาง เพราะว่าคนไทยก็ยินดีต้อนรับอยู่แล้ว บ่ได้ว่าสิผลักไสไล่ส่ง แล้วเป็นหยังยาคูจั่งมาเว้าให้เขาได้จั่งซี้ มาเว้าให้เขาได้น้อยเนื้อต่ำใจ เพราะข้อยไปเห็นมาน่ะ ยูทูบเบอร์หลายๆ คนน่ะนะ เขาออกมาเว้าว่ายาคูกันหลายคนเลย หลายคน ข้อยก็เลยคิดว่า โอ๊ย ข้อยทีแรกก็สิบ่ออกมาเว้าเรื่องนี้ แต่ก็อดบ่ได้เนาะพี่น้องจ๋า อดบ่ได้ที่จะเห็นผู้ทรงศีลใส่สบงทรงวิจารณ์ชาวลาวด้วยกันเองนะคะ เหยียดชาวลาวต่ำต้อย เหยียดชาวลาวว่าเป็นทาสคนไทย เพราะว่าคนไทยมาทำงานที่เมืองไทยนะคะ คิดใหม่ซะเด้อยาคูจ๋า เจ้าอาจสิได้ความคิดใหม่ดีๆ หรือว่ากะอาจสิสึกออกไปแล้วไปคิดทบทวนเบิ่งว่าความเว้านั่นนะ ยาคูเว้าถูกหรือยัง ลาไปแล้วนะคะคลิปนี้เนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า แล้วยังไงกะพบกันใหม่ทุกคลิปไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Pa Duern ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า